ชายคนนี้เขามั่นใจในตัวเองมากว่าตัวเองเนี่ยเก่งกว่าพี่ชายและเหนือกว่าคนอื่นๆ แม้ว่าเขาจะเป็นลูกชายคนรอง แต่เขาเนี่ยต้องก้าวหน้าได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเนี่ยจะหาหนทางสู่การเป็นเจ็ดนักปราชญ์ให้ได้ หลังรู้ผลสอบว่าเขาได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ยก็กำลังจะเดินเข้ามาในชั้นเรียน เห็นพวกผู้ชายเนี่ยกำลังรุมแกล้งเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ เขาทนเห็นไม่ได้ก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วย ใช้กำลังกับคนที่อ่อนแอกว่า ไม่อยากคิดเลยว่าเป็นพวกขุนนางแบบไหน ถ้าคิดจะสู้กับคนที่ได้อันดับหนึ่งในภาคปฏิบัติอย่างเขาแล้วก็ก็ลองเข้ามาดูสิพอพวกนั้นไปแล้วเขาก็เลยเดินเข้ามาคุยกับเด็กผู้หญิงคนนั้น ยื่นไหวหรือเปล่า น้องมีเงินแค่นิดเดียวเอง นี่เขาเป็นขุนนางตระกูลเฮมเบิร์ตผู้ทรงเกียรติเลยนะ จะมารีดไถเงินคนอื่นได้ไง พร้อมกับจับแมงมุมตัวนั้นออกมาปล่อย เป็นคนที่ต้องให้ดูแลตลอดเลยนะ โมนิก้าก็ขอโทษ เขาบอกว่าต้องขอบคุณต่างหากล่ะ หลังจากวันนั้นเนี่ยโมนิก้าก็เอาแต่ตัวติดกับบาร์นี่ตลอด ใช่ เขาชื่อว่าบาร์นี่โจน พอไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็วิ่งตรงดิ่งไปหาบาร์นี่ก่อนเลย น้องไม่เข้าใจวิชาประวัติศาสตร์ราชอาณาจักรน่ะ โมนิก้าเก่งเวทกับคณิตศาสตร์แท้ๆ แต่ความรู้ทั่วไปก็คือห่วยสุดๆ ต่อให้บ่นแต่ก็ยอมสอน ตั้งแต่วันที่ช่วยเธอเนี่ยเขาก็กลายเป็นคนดูแลเธอไปเลย และเธอเนี่ยก็คอยพึ่งพาเขาเช่นกัน โมนิก้ามองว่าบาร์นี่เนี่ยสุดยอดเลยนะ แต่แค่ความรู้ทั่วไปเองอะต่อมาเนี่ยน้องโมนิก้าก็มาอ้อนบาร์นี่อีกแล้ว เขาถามว่าเวทมนต์ภาคปฏิบัตินั้นมันอะไรกันเนี่ยโมนิก้า เวทสมมูลแล้วแท้ๆรู้อยู่แล้ว แต่น้องกลัวการออกเสียงต่อหน้าคนอื่นน่ะ บาร์นี่แนะนำให้น้องโมลองย่อคาถาดูสิ แต่น้องเนี่ยเคยได้ยินว่าการย่อบริกรรมคาถาเป็นของพวกระดับสูงนี่ คนอย่างเธอเนี่ยจะทำได้หรอ บาร์นี่เองเนี่ยก็อยากจะบอกว่าทำได้แน่นอน เขารู้ว่าโมนิก้าเนี่ยศึกษาพื้นฐานมามาก เขาเชื่อว่าถ้าเป็นน้องโมเนี่ยต้องย่อบริกรรมคาถาแบบย่อได้แน่นอน เธอเนี่ยจะพยายาม บาร์นี่เนี่ยพึ่งพาได้จริงๆเลยนะเนี่ย ก็แน่นอนสิ อนาคตเขาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในเจ็ดนักปราชญ์เลย น้องเชื่อว่าบาร์นี่เนี่ยต้องเป็นหนึ่งในเจ็ดนักปราชญ์ได้อย่างแน่นอน ตัดมาที่ปัจจุบัน รายชื่อตัวแทนแข่งหมากรุกมีน้องอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ น้องได้เล่นเป็นทัพหน้านะ อาจารย์บอยบอกว่าฝากด้วย มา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 ปฏิเสธไม่ทันแล้วด้วยฮะ อาจารย์บอยไปไหนไม่รู้แล้ว จากนั้นเนี่ยก็เดินเซเพราะว่าวิญญาณหลุด ซึ่งจริงๆเนี่ยการได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของอะไรบางอย่างในโรงเรียนเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติมากก็จริง แต่สำหรับน้องโมนิก้าแล้ว เรื่องนั้นกลับไม่เป็นความทรงจำที่ดีของโมนิก้าเลย ย้อนไปเมื่อสองปีก่อนน้องโมเนี่ยเคยสังกัดห้องวิจัยรัฐเทอร์ฟอร์ดแห่งสถาบันฝึกสอนผู้วิเศษมิเนอร์วาคนคนนี้เป็นหนึ่งในศาสตราจารย์มิเนอร์วาพ่อมดแห่งหมอกควันกีเดียนรัฐเทอร์ฟอร์ดเขาเนี่ยบอกให้น้องโมเนี่ยไปลองคัดเลือกเจ็ดนักปราชญ์ดูมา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 ไม่น้องไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วก็วิ่งไปซ่อนตัวหลังผ้าม่านทันที แต่แน่นอนว่าไม่รอด โดนศาสตราจารย์เนี่ยสั่งให้ลูกน้องแบกไปลงชื่อคัดเลือกเรียบร้อย แล้วไปทั้งๆที่หอผ้าม่านด้วยนะ บังคับกันสุดๆอ่ะในตอนสอบสัมภาษณ์เนี่ยแม้เธอจะเป็นลมไประหว่างสัมภาษณ์ก็เถอะ แต่โมนิก้าเนี่ยก็ยังได้รับเลือกให้เป็นเจ็ดนักปราชญ์อยู่ดี ว่าแต่ว่าแม่สาวคนนี้คือแม่มดแห่งดาราพยากรณ์แน่เลย น่าจะคัดเลือกโดยเหล่านักปราชญ์ทั้งหกคนแล้วนะ เรื่องนี้มีเพียงสองคนที่โมนิก้าเนี่ยอยากบอก คนแรกก็คือแม่บุญธรรม ส่วนอีกคนนึงก็คือเพื่อนที่โมนิก้าสนิทที่สุด ช่วงนี้เนี่ยน้องไม่ค่อยได้เจอบาร์นี่เลย แต่ถ้ารู้ว่าน้องเป็นเจ็ดนักปราชญ์เนี่ยจะชมน้องไหมนะ เน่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 อาเลียก็เรียกโมนิก้าเดินละเมออยู่นะจะชนกำแพงแล้ว อือหือชนกำแพงเข้าอย่างจัง เอ็น เอฟ Streaming รวมแอป Streaming ชื่อดังครบวงจรความบันเทิง เริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาท ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงลื่นไหลไม่สะดุดสนุกได้ทุกที่จบครบในที่เดียว ลองเลย เอ็น เอฟ Streaming เฟลิกเนี่ยค่อนข้างดีใจนะที่มีสมาชิกสภาตั้งสองคนที่ได้ร่วมการแข่งขัน น้องโมเนี่ยขอเอางานส่วนตัวไปทำที่ห้องนะคะซีริวบอกว่าสถานที่แข่งเนี่ยคือโรงเรียนเซเลนเดียของเรา เธอควรทุ่มเทกับการแข่งหมากรุกโดยไม่ทำให้เจ้าชายเนี่ยต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ แอลเลียสเห็นว่าโมนิก้าเนี่ยเอางานไปทำที่ห้อง เขาเองเนี่ยก็ต้องเอาไปทำที่ห้องบ้างแล้วล่ะ ฟิลิกเห็นน้องโมทำหน้าซึมๆ เขาเลยบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ลงแข่งหมากรุกเหมือนกัน ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ช่วยกันทำงานสภาเหมือนกันนะ เพราะงั้นปีนี้ให้เขาได้ช่วยนะ โมนิก้าเนี่ยขอบคุณมากๆค่ะ หลังจากนั้นปรากฏตัวของคนคนหนึ่งเขาคิดว่าหมากรุกเนี่ยคือดนตรี หมากรุกเนี่ยให้ความรู้สึกสง่างามราวกับเพลงคลาสสิกที่เรียบเรียงมาอย่างหนัก เขาชื่อว่าเบนจามินโมดิง ตัวแทนแข่งหมากรุกเป็นทัพกลาง เอาง่ายๆเลยนะ นางเปรียบหมากรุกเนี่ยเหมือนบทเพลงออเคสตรา แอลเลียตเตือนน้องว่าเจ้านี่เนี่ยออกจะติดๆหน่อยนะทำเป็นไม่ได้ยินไปก็ได้อยู่ๆเนี่ยบักเบนจามินก็หันมาสนใจน้อง เขาบอกว่าถ้าเทียบหมากรุกของน้องโมเหมือนเพลงออเคสตรา เพลงของน้องโมเนี่ยคงคำนวณมาเป็นอย่างดีตั้งแต่ต้นจนจบเป็นบทเพลงที่พระเจ้าเนี่ยประทานมาให้ พูดอย่างนี้ก็ไม่เกินจริง คือที่จะสื่อมาทั้งหมดเนี่ยน้องโมเนี่ยเหมาะกับการเป็นขุนพลมากกว่า พยายามเข้านะ ซึ่งเป็นความคิดเห็นที่แอลเลียตก็เห็นด้วยอย่างแรง อืมแต่น้องไม่ไหวแล้วค่ะ เบนจามินดูจากการแข่งขันของเราเมื่อกี้แล้ว ตอนนี้เขาเป็นคนที่อ่อนที่สุดในทีม เขาเนี่ยเหมาะจะเป็นทัพหน้า แต่ว่าน้องโมเนี่ยเป็นมือใหม่นะ ไม่หรอกจะมือใหม่หรือมือเก๋าเนี่ย คนที่เก่งที่สุดก็คือขุนพล เขาเนี่ยไม่พูดถ่อมตนหรอกนะ คติของเขาก็คือต่อให้โกหกเจ้าหนี้หรือคนรัก แต่อย่าโกหกในดนตรีกับหมากรุกเด็ดขาด หมากรุกของเขาเนี่ยเล่นเหมือนดนตรีที่ไร้ที่สิ้นสุด แต่เขาเนี่ยไม่ได้เล่นหมากรุกเก่งหรอกนะ จะเรียกว่าพอใช้ก็ได้ แต่ความแข็งแกร่งของเธอคือของแท้ ถ้าเธอไม่ได้เป็นขุนพลก็ไม่มีใครเป็นได้แล้วล่ะ นี่เป็นทัพหน้ายังกลัวขนาดนี้ อยากให้น้องเป็นขุนพลอีกเหรอ แอลเลียตเห็นแล้วสงสารน่ะ ถ้าเปลี่ยนตอนนี้คงไม่ทันแล้วมั้ง เขาก็แค่ต้องเป็นขุนพลต่อไปอ่ะ ตอนนี้เราถูกคาดหวังไว้มาก ก็ปีที่แล้วอะทำไว้ดีเกิน ชนะแบบขาดลอย ปีที่แล้วเนี่ยเจ้าชายเป็นทัพกลาง นิวอ่ะเป็นขุนพล นิวน่ะเป็นคนชอบเอาใจใส่สุดๆ แต่เวลาเล่นหมากรุกอะตรงกันข้ามเลย เขาวางหมากตรงที่ที่ไม่อยากให้วาง แถมยังรุกฝั่งตรงข้ามไม่ยั้ง เบนจามินบอกว่าการเล่นหมากรุกของนิวเนี่ยเหมือนเพลงด้นสด วางแผนรับมือกับฝ่ายตรงข้ามได้อย่างสมบูรณ์แบบ น้องโมถามว่าหมากรุกของเจ้าชายแหละเป็นยังไง เบนจามินบอกว่าหมากรุกของเจ้าชายเนี่ยคาดเดาได้ยาก แต่ถ้าให้พูดจริงๆเนี่ยก็คล้ายกับหมากรุกของโมนิก้าเลย ไม่เสียเปล่า แม่นยำ เป็นหมากรุกที่พร้อมจะเชือดคิง พอโมนิก้าได้ยินแบบนั้นก็อยากจะเล่นหมากรุกกับเจ้าชายขึ้นมาทันที ลาน่าเนี่ยชวนโมนิก้าไปเดินเที่ยวกันไหม แต่โมนิก้าไม่ว่างอ่ะ พอเดียบอกว่าแข่งหมากรุกสินะ โมนิก้าได้เป็นตัวแทนงั้นเหรอ ลาน่าได้ยินก็กระตือรือร้นขึ้นมาเลย โมนิก้าได้เป็นตัวแทนงั้นเหรอ ขอไปเชียร์ได้ไหม น้องโมดีใจมากๆนะ ถ้าลาน่าจะมาเชียร์ ว่าแต่ปีที่แล้วหล่อนก็แข่งไม่ใช่เหรอ คือนิวบอกว่าให้มาพยายามด้วยกันเถอะ ก็เลยลงแข่งด้วยอะหลงไหลนิวสุดๆนี่ว่าสมเป็นคู่มั่นกันเลยนะเนี่ย โมนิก้าถึงกับมือสั่นทำช้อนตก พอพูดถึงมินาว่าก็ทำให้น้องเนี่ยคิดถึงบาร์นี่จนทำอะไรไม่ถูก ลาน่าเนี่ยวิ่งเข้ามาปลอบนะ คอเดียถามว่ามีคนที่รู้จักคอนแวนหรือมินาว่าเหรอ ดูจากอาการแล้วคงเป็นคู่แค้นสินะ ลาน่าบอกว่าก่อนแข่งเนี่ยให้มาที่ห้องเธอสิ ย้อนไปตอนที่โมนิก้าเดินไปหาบาร์นี่เพื่อจะบอกว่าเธอเนี่ยได้เป็นเจ็ดนักปราชญ์น้องอยากขอบคุณบาร์นี่มาตลอด แต่บาร์นี่เนี่ยกลับคิดว่าน้องเนี่ยดูถูกเขา หรือว่าอยากจะเหน็บแนมเขากันแน่ เขาเนี่ยเป็นคนสอนการย่อบริกรรม ไม่ใช่อวจนะมนตราสักหน่อย เขาไม่บังอาจไปสอนคุณที่ใช้อวจนะมนตราได้หรอก แต่น้องโมบอกว่าพระบาร์นี่ต่างหากที่สอนให้ แต่เขาก็ยังคิดว่าน้องโมเนี่ยดูถูกเขาอยู่ใช่ไหมล่ะ ไม่นะ บาร์นี่เป็นเพื่อนคนสำคัญของน้องโมเลย แต่บาร์นี่ไม่ได้มองว่าน้องโมเป็นเพื่อนเลยนะ แต่งชุดนักปราชญ์มาหาเขาเต็มยศขนาดนี้ ไม่ชอบใจเลยท่านเจ็ดนักปราชญ์คือสงสารน้องโมอ่ะปล่อยโฮขนาดนั้นเลยอ่ะ แต่เขาเนี่ยกลับไม่เห็นใจหรือรู้สึกผิดเลย แถมยังไล่ให้น้องโมเนี่ยขึ้นไปอยู่กระท่อมบนภูเขาคนเดียว ล้างผู้คนขนาดตื่นแล้วยังน้ำตาไหลอยู่เลยอ่ะ ตอนนั้นเองเนี่ยบักหนุ่มน้อยลิน ยื่นหน้ามาอรุณสวัสดิ์น้องโมก็ตกใจเลยดิพอดีน้องอยู่ในร่างต่างจากปกติน่ะฮะคุณลินงั้นเหรอ แม่นแล้วจ้า เธอคือลินเบลฟิสวิญญาณพูดที่ทำสัญญากับท่านลูอิสมิลเลอร์เดโลเองเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นมนุษย์ชายเหมือนกัน เนื่องจากวันก่อนเพิ่งเกิดเหตุร้ายขึ้น เธอเลยได้รับมอบหมายให้มาช่วยคุ้มกันแม่มดแห่งความเงียบ เพราะงั้นเลยแต่งตัวให้เข้ากับคุณแม่มด แล้วก็ท่านแมวดำด้วย ในนิยายเล่มนี้มีฉากที่นางเอกเนี่ยถูกผู้ชายนิสัยไม่ดีมายุ่มย่าม ชายหนุ่มที่แอบชอบนางเอกก็โผล่มา และบอกว่าอย่ามายุ่งกับผู้หญิงของฉัน ถ้าคุณแม่มดโดนมายุ่มย่าม เราทั้งสองเนี่ยจะถามแบบในนิยายนี้เลย โปรดวางใจและปล่อยให้ผู้ชายไม่ดีเนี่ยมายุ่มย่ามได้เลย อ้าว มีคุณแมวดำด้วย งั้นเราก็เป็นรักสามเศร้าสินะ แบบนี้แล้วใจดีเหมือนกัน น้องโมถามทั้งสองว่านี่หน้าทั้งคู่เหมือนอายุ ยี่สิบ ยังใส่ชุดนักเรียนอีกเหรอ แบบนี้น่าจะเด่นกว่าเดิมนะ ช็อต feel แรงมาก เช้าวันก่อนแข่งน้องโมมาหาลาน่าที่ห้อง แล้วลาน่าเนี่ยก็จับใส่คอร์เซ็ต เอาล่ะพูดคำว่าฮึบแล้วหายใจเข้าลึกๆนะ อืมไม่ใช่มะงือ แต่เป็นฮึบตั้งหาก ลาน่าเนี่ยทำผมแต่งหน้าให้ใหม่ กลายเป็นคนละคนเลย คือลาน่าเนี่ยก็ไม่อยากจะละลาบละลวงนะ โมนิก้ามีคนที่ไม่อยากเจองั้นเหรอ ในงานแข่งหมากรุกวันนี้แค่แต่งหน้าเปลี่ยนทรงผมให้หน่อย รูปลักษณ์ก็เปลี่ยนไปมากเลย ถ้าไปได้สวยเนี่ยคนที่โมนิก้าไม่อยากเจออาจจะจำไม่ได้ก็ได้ เอาล่ะ เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง ปลี่ยนไปมากเลยเนาะ น้องโมมองว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพดีมากขึ้นเลย คงเป็นเพราะคอร์เซ็ตใส่แว่นเข้าไปอีกบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเลย พอเข้าไปสภาวันนี้ทุกคนต่างอึ้งมากที่น้องโมเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลย เหมือนแผนกมปลายปีสองเลยไหมคะเอลเลียก็บอกว่าเหมือนซีริวเนี่ยถามว่าน้องโมนิก้าสายตาสั้นงั้นเหรอ เปล่าค่ะแว่นตานี้ไม่มีค่าสายตา แล้วทำไมถึงสวมแว่นเหรอทำไมน่ะเหรอคะ ก็ใส่แล้วมันดูเล่นหมากรุกเก่งขึ้นนะคะ ทางโต๊ะก็คือเงียบกริบใกล้ถึงเวลาแล้ว เราไปทักทายคนจากคอนเวนต์มิเนว่ากันหน่อยเถอะ มิเนว่ามาแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีคนที่น้องโมรู้จัก แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมทองนั่นใช่แล้ว บาร์นี่มาแข่งด้วย เขาชื่อเต็มว่าบาร์นี่โจน ตัวแทนมิเนว่ารวบรวมสมาชิกใหม่มาแล้วสินะ บาร์นี่ได้ยินความเก่งกาจของเจ้าชายเมื่อปีที่แล้ว ก็เลยเตรียมความพร้อมมาอย่างดี นี่คือตัวแทนของฝั่งเรา ไม่ได้ด้อยไปกว่าปีที่แล้วเลย บาร์นี่เนี่ยเดินเข้ามาทักทายน้องโมนิก้า น้องก็ทำตัวนิ่งที่สุด หลังจากทำความรู้จักกันเสร็จ น้องก็วิ่งมาเข้าห้องน้ำ เธอกลัวบาร์นี่จะจำได้ แต่อย่างที่ลาน่าบอก ถ้ายืดหลังตรงอีกฝ่ายก็จะไม่รู้ พยายามเข้านะตัวฉัน พอออกมาจากห้องน้ำเนี่ยก็เจอเลยจ้า ทั้งๆที่เคยถูกผลักไสแท้ๆ แต่น้องก็ยังดีใจที่เขาเข้ามาทัก ขอเวลาสักเดี๋ยวได้ไหม เขาบอกว่าชื่อเธอน่ะเหมือนชื่อคนที่เขาเคยรู้จักมาก่อน น้องโมคิดในใจว่าคนเคยรู้จักสินะ ไม่นะว่าเป็นเพื่อนแล้วสินะ บักบานี่เนี่ยเข้ามาถามว่าน้องเนี่ยเรียนเซเลนเดียมานานแล้วงั้นเหรอ เขาเนี่ยทำเหมือนเค้นถามน้องนะ บานี่โกรธอยู่งั้นเหรอ น้องต้องขอโทษเขาสินะ แต่อยู่ๆก็มีมือมาดึงน้องจากข้างหลัง โอโอโอ เนโลก็เอื้อมอีกมือมาจับ อย่ามายุ่งกับผู้หญิงของเขานะเว้ย บักสองตัวนี่ขายขำโพด อะไรกันเนี่ย ความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้ามันก็งดงามอยู่แล้ว อย่าให้เป็นสี่เศร้าเลยนะ มันน่ารำคาญอ่ะ เพราะงั้นถอยไปด้วย บานี่ก็ยอมถอยแต่โดยดี ขอโทษที่รบกวนก่อนแข่ง น้องโมถึงกับเข่าอ่อนเลย เนโรบอกว่า เนโรบอกว่าเห็นการแสดงอันยอดเยี่ยมของข้าผู้ยิ่งใหญ่แล้วหรือยังล่ะ งั้นวันนี้เราทำภารกิจเสร็จแล้ว เราชุดนั่นก็พวกเราได้รับความเห็นว่าหน้าไม่เหมาะกับใส่ชุดนักเรียน ก็เลยเปลี่ยนใหม่ยังไงล่ะ เย้เจ๋งไว้เลยเนาะ เป็นพูดที่เหมาะกันโคตรๆ น้องโมขอบคุณทั้งสองที่ช่วยนะ แต่ขอร้องจากเบื้องลึกของหัวใจ ได้โปรดอยู่ในร่างแมวกับร่างนกเถอะ โดนช็อต feel อีกแล้วอะนึกถึงแอปสตรีมมิ่งนึกถึงเรา เอ็น เอฟ Streaming